สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่พาพี่น้องมาเก็บผักหวานป่าค่ะ ป่ายางคูคือเก่านะคะ ป๊าด เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดงามงาม เบิ่งนี่ ต้นเดียวเก็บพอแกงเลยตัวนี้ นั่งเก็บไปเรื่อยๆ เนาะ ไก่บ่ได้ฟ้าวปานใดนะคะ งามค่ะบ่ค่ะ ป๊าด ก่อนนี้ก็งามๆ เลยค่ะ เป็นสีคนนั้นเขาป่าหลายๆ อยู่เด้พี่น้อง งามค่ะ พุ่มละนิดพุ่มละหน่อยไป เฮามาเก็บเองจั่งซี้ เฮาเด็ดเอาแต่อ่อนๆ ได้เนาะพี่น้อง เอาแต่แบบพอกินซะนี่แหละ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งได้ล่ะค่ะ ยอดผักหวาน คันพ้อจั่งซี้มีแฮงเนาะพี่น้อง ได้หลายค่ะ ต้นเรือตาเพิ่นเด้นี่ค่ะ แบบนี้ เรือตาเพิ่น หมู่ที่ว่ากกใหญ่ๆ นี่ คนเพิ่นเก็บหมดแล้วค่ะ ส่วนหลายคนมาเก็บผักหวานเพิ่นก็สิตรงดิ่งใส่แต่ต้นใหญ่ๆ เนาะ เพราะว่าต้นใหญ่มันแตกใบดีแหม คันเฮามาหลังเพิ่น เฮาก็สิได้แต่แบบพุ่มๆ จั่งซี้ล่ะ ตรงดิ่งไปเบิ่งต้นใหญ่นี่ เป็นสิบๆ ต้นบ่เหลือจักยอดนะคะ งามแฮงนี่ เอาไปกินเองบ่ เด็ดยาวปานใดดอกค่ะ เห็ดก็บ่ทันขึ้นให้เฮาเก็บนะคะ ถ้าแม่นเห็ดขึ้นก็สิขึ้นป่านี่ละก่อนหมู่ เพราะว่าเพิ่นถืกฝนดู ทางอื่นบ่มีฝนเลย ป่าไฟไหม้แบบนี้คาดว่าสิได้เก็บเห็ดเผาะนะคะพี่น้อง ฝนมาดีจังหน่อย สิได้เก็บเห็ดเผาะอยู่ ก็มาจอบป่าเรื่อยๆ งามแท้แล้วเนาะ เด็ดเอาแต่ยอดๆ ล้างแล้วก็ถิ่มลงหม้อได้เลย ยอดส่ำนี้ เห็นบ่ อ่อนๆ เดี๋ยวนี้สภาพป่าโดยทั่วไปนะคะ ใบไม้เพิ่นก็สิเริ่มแตกแบบนี้แล้วเด้อค่ะ จากที่ว่ามาทีแรกเนาะ ป่าไฟไหม้เนาะ โล้นไปหมด นี่กำลังเป็นพุ่มละ เดี๋ยวหากันไปเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้เป็นต้นผักเคียงนะคะ ยอดเคียงที่ว่าเทื่อก่อนเฮามายอดแดงๆ เนาะ อันนี้เพิ่นก็สิเริ่มเลื้อยแล้วเด้อนี่พี่น้อง เริ่มเลื้อย มีเครือเลื้อยแล้วเนาะ นี่ก็ยอดงามเหมือนกันค่ะ พุ่มติดดิน งามค่ะ ดอกกระเจียวกำลังเริ่มขึ้นค่ะ เบิ่งพี่น้อง กระเจียวแดงค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นยอดผักหวานที่ว่าไก่ได้ในมื้อนี้นะคะพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ ค่ะ แล้วก็ได้กระเจียวแดง กระเจียวแดงหัวตะขึ้นนะคะ ดอกหนึ่งค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ